สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok จัดสเปคคอมก็จะมาแจกสูตรการตั้งค่าโปรแกรม OBS ในการอัดวิดีโอหน้าจอเกม จี ที เอ วี FiveM นะครับ สูตรวันนี้นะครับสามารถใช้ได้กับ CPU ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ และ ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับที่สามารถเอาสูตรนี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเป็น ไอ ห้า ไอ เจ็ด ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ แต่ ไอ ห้า ไอ เจ็ด ผมแนะนำให้ปรับการตั้งค่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ภาพมันจะสวยคมชัดกว่า เดี๋ยวรอดูในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสูตรเนาะ สามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครกำลังหาคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ อยากจัดสเปคคอม อยากสั่งประกอบคอม ก็สามารถทักมาหาเพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะผมมีคอมพิวเตอร์หลายรุ่นหลายราคาคุ้มๆเลยนะครับ จัดส่งให้ฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับ รับบัตรเครดิตแล้วก็มีบริการโหลดเกมให้ฟรีด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูการปรับตั้งค่ากันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคอมวันนี้ที่ผมเอามาใช้ทดสอบให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้เลย ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ แรม สิบหก กิก บัส สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็การ์ดจอ หนึ่งหกศูนย์ Super นะครับ อ่ะ มาดู setting กันนะครับ สามารถเอาไปดูเป็นแนวทางกันได้เลยนะ อ่ะ วิดีโอนะครับ ถ้าอยากได้ภาพสวยคมชัดก็ปรับเป็นแบบนี้เลย หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ก็คือความละเอียดที่ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ แล้วก็ปรับเป็น หกสิบ พี เลย เวลาเราดูคลิปจะได้ดูลื่นๆนะครับ ต่อมาครับ Output ให้มาดูตรง Streaming นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เลย ปรับ bitrate เป็น หนึ่งหมื่น นะครับ ยิ่ง bitrate สูงภาพจะยิ่งชัดนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ปรับเป็นเลขสอง ต่อมาครับ CPU Use Preset Super Fast นะครับ อันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ กับเกม ขออภัยครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ กับ CPU ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เอฟ ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ และ ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ เพราะว่า CPU ไอ สาม ตัวที่ผมบอกไปเนี่ย core และ thread มันน้อยนะครับ สี่ core แปด thread พอเราปรับเป็น Super Fast เนี่ย มันกำลังดีเลยเวลาเราเล่นเกม จี ที เอ วี FiveM CPU มันไม่ดีดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นค่านี้ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ผมลองปรับดูแล้ว แต่ถ้าปรับเป็น Very Fast ถามถามว่าปรับได้ไหม มันปรับได้อยู่ครับ ภาพจะชัดขึ้น แล้วก็ CPU จะทำงานหนักขึ้นด้วย พอ CPU มันทำงานหนักขึ้นปุ๊บ ถ้ามันดีดไป เก้าสิบเก้า หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปเราจะกระตุกนะครับ มันจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ แต่เนี่ยปรับเป็น Super Fast เนี่ย มันสามารถลุยได้แทบทุกประเทศเลยนะครับ แต่ถ้าประเทศคนเยอะๆ ถ้าเราไปปรับเป็น Very Fast เนี่ย มันอาจจะ lag มันจะหน่วงนะครับ ปรับเป็น Super Fast ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองปรับลองเล่นดูก็ได้นะครับ ในส่วนของ Record นะครับ ก็ปรับเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะ แล้วก็ในส่วนของ Record เราจะวางไว้ไหนก็ตรงนี้ก็ได้ครับผมได้ C นะครับ ในส่วนของวิดีโอนี่มัน auto ไว้ให้แล้วนะ ประมาณนี้เลยแล้วเราก็กดโอเคนะครับ อ่ะ ทีนี้ตรงนี้นะครับ Display Capture ก็คือผมอัดหน้าจออยู่นะครับ อัดหน้าจออยู่ ทีนี้ถ้าเราจะอัดเกมแล้วก็ไปเปิดเกม Capture ปุ๊บนะครับ แล้วก็ปิด อ่ะ ทีนี้ก็จะอัดหน้าจอเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ มาดูกันนะครับ ให้เราสังเกตนะครับผมมุมซ้ายบน CPU เห็นไหมครับทำงานประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็น Very Fast ปุ๊บ บางทีอาจจะดีดไป เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม ไม่ใช่สิ อาจจะดีดไป เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะทำให้คลิปกระตุก แต่ค่านี้คือกำลังดีเลย CPU ไม่ทำงานหนักด้วย แล้วก็ค่อนข้างลื่นนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ frame rate นะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรม ก็ลดลงไม่เยอะนะครับ เพราะว่ากราฟิกของผมเนี่ยผมปรับค่อนข้างสูงกับ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะครับ ถ้าใครอยากลื่นกว่านี้ก็ปรับสัก normal high ก็ได้นะครับ อันนี้คือผมปล่อย auto ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ คนในประเทศตอนนี้ สามร้อยยี่สิบเจ็ด คน นี่ครับ frame rate ที่ทำได้ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรม นี่ เห็นไหมครับ ค่อนข้างลื่นไหลเลย ภาพค่อนข้างสวยด้วยนะครับ เนี่ยเกมก็ไม่ค่อยกระตุก นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ก็ลองเอาไปปรับลองเอาไปเล่นดูนะครับ นี่ทีนี้เราก็มาดูผลลัพธ์กันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับวิดีโอ อ่านี่คลิปเมื่อกี้เลยที่เราเพิ่งอัดไปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok จัดสเปคคอมก็จะนี่ครับ อันนี้คือระหว่างที่อัดหน้าจอไปด้วยนะครับ เห็นไหมอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับปึ๊บ อันนี้ช่วงที่สลับเข้ามาอัดหน้าจอเกมนี่ครับ มาดูกัน อันนี้อันนี้ผมเปิดไฟล์วิดีโอนะครับ ไฟล์วิดีโอที่เราอัดเนี่ยนะครับ เราสามารถเอาไปลงโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็ทำไฮไลท์ต่างๆได้เลยนะครับ คือเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันครับผม อันนี้คือคลิปวิดีโอที่เราอัดไว้นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมกำลังอธิบายในเรื่องของการใช้งาน CPU อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดนี่คือยืนนิ่งๆเนี่ยนะครับ น่าจะอธิบายเรื่องของ CPU อ่ะเนี่ยครับ วิ่งแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้คือคลิปที่เราอัดไว้ แล้วก็ผมก็จะโชว์การปรับตั้งค่านี่ครับ ปรับเป็น ปรับ auto เลยครับ ปรับ Very High ผสม High นะครับ การ์ดจอ หนึ่งหกหกศูนย์ Super นะ นี่ ค่อนข้างคุ้มเห็นไหมครับ สามารถอัดหน้าจอได้คนในประเทศ สามร้อย กว่าคนนะครับ ประเทศนี้รองรับคน แปดร้อย สล็อตนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับ ภาพที่ได้ นี่ เป็นไง ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ จริงๆ ถ้าเราเน้นถ่ายรูปหรือว่าแบบเน้นทำคอนเทนต์คนไม่ค่อยเยอะ เราปรับเป็น Very Fast ก็ได้นะ ภาพมันจะคมกว่านี้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับ ลองเอาไปปรับลองเอาไปใช้ดูครับผม ครั้งหน้าอยากให้ผมเอาสเปคไหนมาทำอะไร เอามาทดลองอะไรก็พิมพ์มาแล้วกันนะครับ